สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับหนุ่มบ้านโคก มื้อนี้ทีมงานหมานเหล็กในมาหาผึ้งใต้น้ำบ่อแมนนะครับ มาหาดำน้ำยิงปลากลางคืนครับ มากับไอ้กบแล้วก็พานแขก หมายใหม่ครับ หมายนี้น้ำบ่ค่อยใสปานใดพี่น้อง แต่ก็พอมองเห็นอยู่ มาเจอตัวแรกแล้วครับ เป็นปลากระทิงครับ หรือปลาหลาด แล้วแต่พื้นที่จะเอื้อนนะครับ เรียบร้อยครับ ผมมีพลาดครับ
เปิดหัวด้วยความ สุดยอดพี่น้องได้กระทิงว่ะ <laughs> อ้วนตุ๊บเลย
ดำเลาะฝั่งไปเรื่อยๆนะครับ เจอตัวน้อยเราก็ยิงไว้ไปปิ้งกินนะกินข้าวแลงกันพร้อมนะครับ หลังจากขึ้นน้ำเนี่ย ตัวนี้เอาไปปิ้งนะครับ
เอาไปกี่กินครับพี่น้อง ข้าวแรง
ส่วนใหญ่เป็นปลาไทยนะครับ แต่ตรงนี้ผมมาพบปลาคอนะครับ ตัวหามอยู่ มันหนีลงลึกนะครับ ตามลงมาน้ำกับขุ่นบ่ค่อยเห็นเลยนะครับ พอมาเห็นปลาก็ยิงบ่ทันอีกนะครับ ไปอาดลาด เรียบร้อยครับ อด <laughs> ช็อตนี้มาพ้อปลาคออีกตัวหนึ่งครับ นอนนิ่งๆแบบนี้ บ่เหลือครับ ไซส์สามสี่ขีดนี่แหละครับ ตัวกำลังงามนะครับ บ่พอตัวใหญ่น้ำเขาป่ะ น้ำบ่ค่อยใสเด้อพี่น้องนะ ดำบึงไปเรื่อยๆครับ ใช้สน็อกเกิลหายใจไปกับผิวน้ำนะพี่น้อง มาพออีไทยใหญ่ตัวแรกครับ
ว้าว
ไปไทยตัวงามขนาดครับหมายนี้นะครับ ดูเลยครับ รุ่นสามขีดสี่ขีดนะครับ ไปไทยนะครับดูนะครับ โอ้อ้วนตุบงามๆเลยครับ เลาะหาตามเฮอะตามแนวฝั่งไปเรื่อยพี่น้องนี่มาพออีกตัวละ เรียบร้อยครับ ไซส์งามครับอีไทยครับนู่นครับอ้วนตุบเลย เสียดายน้ำมันบ่ค่อยใสครับ พอกระตับน้อยก็ผ่านไปก่อนครับหาอีไทยครับตอนนี้ครับ มาพออีกตัวแล้วครับ เน้นยิงหัวอย่างเดียวครับ มันจะได้ งามๆเนาะปลาบ่มีแผลนำตัวนะครับ ตรงนี้ผมมาเห็นปลาขอน้อยนะครับมันมุ่นเข้าไปในนี้พี่น้อง กล้องอาจจะบ่เห็นเด้อ กล้องมันอยู่สูงกว่าไฟนะครับ ต้องแหวกหาเข้าไปเบิ่งนะครับ ดูดีๆนะครับ จังหวะนี้เห็นโตแล้วครับ เรียบร้อยครับ ปลาขอน้อยครับ มาพออีกตัวหนึ่งครับ ปลาคอ ไซส์งามอยู่ครับตัวนี้นะครับนี่ ยิงหัวเน้นๆไปเลยครับ หมุนเลาะฝั่งไปเรื่อยครับพี่น้อง อันนี้ดูดีๆบ่เห็นครับ เบิ่งใหม่อีกครั้งเป็นปลาบูนะครับ พางขนาด เจอตัวนี้นึกว่าอีไทยครับเดี๋ยวเป็นปลาหมอครับ <laughs> ไหลไปเรื่อยๆครับ ใส่เป็นบางจุด นี่มามาเจอปลาคออยู่นี่ครับเห็นแต่หางแล้วพี่น้อง มันบังเหอะตรงนี้นะครับเนี่ย เอียงหามุมยิงอยู่ นี่ครับปลาก็มุนเข้าไปเล็กน้อย ดีว่ามันบ่ ลอดเข้าไปพุ่นนะครับได้มุมแล้วก็จัดเลยครับ ใสงามอยู่ครับตัวนี้นะครับ ถัดกันมามาพบปลากระตับใหญ่ครับหมอช้างเหยียบ กำลังจะหนี ไม่รอดครับ เนื้ออร่อยมากครับปลาชนิดนี้เนาะเนี่ย นี่เอาไปปิ้งนะครับ ใช้นี้เอาไปปิ้งกินแรงไอ้กบนะครับนี่ครับ เบิ่งไปเรื่อยนะครับนี่พอยไทยใหญ่อีกตัวหนึ่งครับตัวนี้ไซส์งามขนาดเลยนะครับคอยเบิ่งครับพี่น้องครับ ดูครับกำคัดเลยนะครับ โห อ้วนๆเลย ไปไทย เบิ่งเลยครับสุดยอด ดูกับบ่ค่อยเห็นมาได้ครับผมสายตาสั้นเด้อพี่น้องบ่ได้ใส่ คอนแทคเลนส์หรืออะไรนะครับก็ได้เฉพาะตัวที่มองเห็นนะครับถ้าเกิดเป็นคนอื่นเขาจะได้หลายกว่านี้อยู่ ผมก็ยิงเอาเฉพาะตัวที่ผมเห็นนะครับ นี่ตัวนอนอยู่นี่นะครับ ว้าว เล็งหัวเลย เรียบร้อยครับไซส์งามขนาดครับ จุดนี้น้ำมันขุ่นๆครับ ดูดีๆเห็นปลานะครับพี่น้อง จัดเลย บ่เหลือครับมีแต่ไซส์งามๆเลยครับ ช็อตสุดท้ายครับนี่ปลาอย่างบ่รู้เนี่ยบ่แม่นปลาไทยดอก
กลับมาบ้านแล้วพี่น้อง อันนี้ก็เป็นปลาที่เราได้มานะครับ ก็เป็นไทยเนาะ ไทยใหญ่ครับพูดเหรอใหญ่แท้ว่ะ รุ่นเกือบฝ่ามือเลยครับ ขอบคุณที่ตามรับชมครับคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อ ได้สามโลกว่าๆนี่ครับ สวัสดีครับ